สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันนะครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเช้าของวันที่ สิบเก้า สิงหาคมกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ นิวคาสเซิลสนใจจะคว้าตัวฮัมซาชูดูรีในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นสนใจจะเซ็นสัญญายืมตัวฮัมซาชาวดูรีนะฮะกองกลางของทางเลสเตอร์ซิตี้แต่ก่อนอื่นเลยอาจจะไปต้องขายผู้เล่นบางคนเพื่อสร้างพื้นที่ให้กับเขาก่อน โดยการตามรายงานของทาง เดลี่เมล์ สตีฟ บรูซ หัวหน้าโค้ชของทางนิวคาสเซิลกำลังผลักดันให้ทีมย้ายไปยืมตัวกับทางฮัมซาชาวดูรีมิดฟิลด์ตัวรับของทางเลสเตอร์ซิตี้ในขณะที่เขานั้นมองหาโอกาสในการเสริมทัพ แต่ทางแม็กปี้นั้นจะต้องตัดทีมของพวกเขาโดยกำจัดสมาชิกทีมชุดใหญ่บางคนออกไปเพื่อจะให้มีที่ว่างสำหรับอดีตทีมชาติอังกฤษรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ได้มีโอกาสเล่นในชุดใหญ่ของเขาซึ่งทางนิวคาสเซิลนั้นยินดีที่จะย้ายออกจากทางสิ่งที่ชื่นชอบของเจฟเฮนริกนะฮะพี่น้องลองสตาฟฟาเบียนซาและก็เซียแรนคลาร์กทุกคนพร้อมสำหรับการออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางสตีฟ บรูซเนี่ยได้รับการกล่าวขานมาว่าเป็นแฟนตัวยงของสไตล์การเล่นและความกระตือรือร้นของผู้เล่นรายนั้นและต้องการจะนำนักเตะวัยสามปีรายนี้ไปที่เซนต์เจมส์พาร์คเพื่อจะให้พวกเขามีพลังและก็เล่ห์เหลี่ยมมากยิ่งขึ้นในใจกลางของทีมของเขาซึ่งเป็นอาจที่เข้าใจกันว่าตัวผู้เล่นเองก็กระตือรือร้นที่จะย้ายออกจากทางถิ่น King Power Stadium เพื่อจะให้เวลาเล่นที่สม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นโดยข้อเสนอของนิวคาสเซิลทำให้ข้อเสนอนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นสำหรับทางชาวดูรี่นะ โดยชาวดูรี่คนนี้เขานะผมก็อยู่ตำแหน่งถัดจากทางวิฟิตเอนติตี้นอมปาลิสเมนดี้และก็บูบาคารีซูมาเล่ที่เพิ่งได้รับจากการว่าจ้างตำแหน่งกองกลางเพิ่มเข้ามาใหม่ซึ่งเดอะฟ็อกนั้นจะต้องเข้าใจมาว่าทำไมชาวอังกฤษรายนี้ต้องเริ่มต้นใหม่เพื่อจะฟื้นฟูอาชีพของเขา ซึ่งเขาคนนี้ลงเล่นเพียงแค่ ยี่สิบสอง นัดในฤดูกาลที่แล้วโดยจำนวนนี้มีเพียงแค่ สิบ เกมในฟุตบอลอังกฤษ แม้ว่าทางเลสเตอร์นั้นจะบาดเจ็บมากมายก็ตามที โดยนักเตะ ยี่สิบสาม ปีรายนี้เหลือเวลาแค่ สอง ปีในการเซ็นสัญญากับทางเลสเตอร์ซิตี้และจิ้งจอกสยามก็ยินดีที่ทำข้อตกลงกับทางเชลดูรี่ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่มีความสามารถในการส่งบอลที่ดีและเข้าใจตำแหน่งการอ่านเกมของเขานั้นอย่างยอดเยี่ยมและเขามักจะวางเขาเนี่ยให้อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อแยกการเล่นของฝ่ายตรงข้ามไม่จงได้ นอกจากนี้เขายังได้เล่นเป็นเพลย์เมคเกอร์ที่ซ่อนเร้นในขณะที่ถูกยืมตัวมาที่เบอร์ตันอัมเบรียนในช่วงหลายปีที่เขาเลี้ยงดูมาและสามารถจ่ายบอลแบบ progressive ผ่านพื้นที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านได้เขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เหนียวแน่นและกระฉับกระเฉงและก็เป็น tackle ที่ยอดเยี่ยมที่ไม่เคยลังเลที่จะบินไปสู่การท้าทายแม้ว่าบางครั้งจะรีบร้อนไปก็ตามซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาต้องปรับปรุงเพิ่มเติมนะ โดยชาดูรี่คนนี้น่าจะเป็นตัวสำรองที่ชาญฉลาดเพราะกองกลางของนิวคาสเซิลเรียกร้องอาพรวันนะฮะและความสดของแม็กฟี่ได้นำอาจอห์นวิลร็อกเข้ามาแล้วก็ซึ่งยอดเยี่ยมในการก้าวไปข้างหน้าในตำแหน่งผู้ทำประตู ซึ่งการจับคู่ควบคู่กันไปกับทางชาดูรี่นั้นที่มีใจจดใจจ่อมากยิ่งขึ้นที่จะทำประตูให้ดีขึ้นโดยกองกลางนิวคาสเซิลมองออกไปนอกลู่นอกทางนะฮะและไม่มีอยู่จริงในขณะที่พวกเขาหลับไหลในความพ่ายแพ้ต่อทางเวสต์แฮมไป สี่ต่อสอง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่มีใครปฏิเสธความสามารถในการสร้างสรรค์ของจอนโจเชฟฟี่แต่เขาสามารถเอาชนะตำแหน่งกองกลางได้อย่างง่ายดายซึ่งการที่เขา ได้มิดฟิลด์ที่คว้าแชมป์ Box to Box อย่างทางชาวดูรี่คนนี้มาช่วยจะทำให้พวกเขาได้เปรียบในการก้าวไปข้างหน้าและรักษาตำแหน่งแบ็กเอาไว้ได้อย่างแน่นหนาเลยนะ แท็กการ์ดปลื้มฟอร์มเลสเตอร์ชนะวูฟ โดยจอร์ดี้แท็กการ์ดอดีตตำนานเลสเตอร์ซิตี้ที่ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นนักวิจารณ์ผ่านทาง แอล ซี เอฟ ซี Radio ชื่นชมนักเตะรุ่นน้องมาว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับจะทำให้จิ้งจอกสยามเก็บชัยเหนือวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ในเกมเปิดสนามฟุตบอลอังกฤษได้สำเร็จ โดยเลสเตอร์นั้นเปิดบ้านเอาชนะหมาป่าในศึกมิดแลนด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งหลังจบเกมแท็กการ์ดเนี่ยก็ได้ออกปากชมแข้งจิ้งจอกสยามทุกคนรวมถึงบรรยากาศการเชียร์ที่ยอดเยี่ยมที่ถิ่น King Power Stadium อีกครั้ง โดยอย่างแรกสุดนั้นต้องยกย่องให้กับบรรยากาศที่ถิ่น King Power Stadium แท็กการ์ดได้กล่าวมีคนถามว่าการเล่นในบ้านกับนอกบ้านมันต่างกันไหมวันนี้ทุกคนคงได้คำตอบแล้ว ผมคิดว่าแฟนๆช่วยให้เรานั้นได้ชนะกับทางวูฟมาดีมากเลยนะในครึ่งหลังแต่พวกเขาจบสกอร์ได้ไม่คมแต่ส่วนหนึ่งต้องยกเครดิตให้กับทางแนวรับของเรา วูฟคงเสียดายไม่ใช่น้อยเพราะพวกเขามีโอกาสแต่นี่แหละฮะฟุตบอลและวันนี้เลสเตอร์ก็สมควรได้สามแต้มเพราะว่าพวกเขาทำได้ดีทั้งเกมรุกและก็เกมรับนอกจากนี้แท็กการ์ดยังมั่นใจมาว่าชัยชนะนัดนี้ทำให้ทางขุนพลจิ้งจอกสยามมีความมั่นใจเพิ่มยิ่งขึ้นไปอีกและก็พร้อมจะบุกไปคว้าชัยในเกมเยือนเวสต์แฮมในวันจันทร์หน้าอย่างแน่นอน โดยสามแต้มวันนี้สำคัญมากเลยนะอดีตกองหลังตำนานได้เอ่ยนะฮะมันเป็นการเริ่มต้นที่สวยลองคิดดูว่าถ้าเราแพ้ทุกคนคงคอตกและก็เดินกลับห้องแต่งตัวอย่างแน่นอน ดามไรเกยอมรับตัดสินใจผิดพลาดที่เลสเตอร์ซิตี้เพราะเขาหมดรักในฟุตบอลแล้ว โดยทางเดมารายเกยอมรับมาว่าตกหลุมรักฟุตบอลในช่วงหกเดือนสุดท้ายของอาชีพการค้าแข่งกับทางเลสเตอร์ซิตี้ทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดไปหน่อยนะ โดยเกรคนนี้จบฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ด้วยฟอร์มที่ดีทำประตูให้กับทีมเอาชนะเชฟฟิลด์และก็ตั้งเป้าหมายในการเสมอกับทางวัตฟอร์ดและก็อาร์เซนอลเมื่อฟุตบอลปิดประตูไปแล้วแต่กลับมาจากช่วงซัมเมอร์ได้ก็หลุดพ้นจากความโปรดปรานและไม่สามารถเล่นได้แม้กระทั่งบนม้านั่งสำรองเขาเล่นฟุตบอลภารกิจเพียงแค่สิบแปดนาทีกับทางเดอะฟ็อกก่อนจะย้ายไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในอาชีพการค้าแข้งของเขา ในขณะที่ไม่ต้องการจะขยายเขาก็กล่าวว่าในช่วงเวลานั้นเขาทำการเลือกที่ไม่ดีบางอย่างออกมานะ โดยเขาได้บอกว่ามันยากมากเลยเขากล่าวในรายการการแข่งขันของทางเอฟเวอร์ตันทุกครั้งที่คุณลงสนามและสัมผัสบอลมันเป็นหนทางที่จะก้าวต่อไปเพราะความรักตามธรรมชาติของคุณที่มีต่อเกมแต่มันถึงจุดที่ฉันสูญเสียความรักนั้นไปแล้ว มันเป็นเกมของทีมและผมก็ไม่เคยต้องการจะสร้างปัญหาใดๆทัศนคติของผมนั้นดีอยู่แต่ถ้าคุณไม่ได้รับรางวัลหรือการฝึกที่ดีคุณถามตัวเองมาว่าแล้วประเด็นคืออะไร คุณต้องค้นหามันในตัวเองให้เจอเพื่อจะให้เข้มแข็งถ้าเข้าไปแล้วงอนเป็นวันที่เสียเปล่าแต่มันเป็นวิธีที่คุณนั้นรู้สึกและรับมือที่บ้านซึ่งตอนแรกนั้นผมรับมือมันได้ไม่ดี ผมตัดสินใจผิดแต่ผมก็ไม่เสียใจที่มันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ถ้าผมนั้นอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีกครั้งผมจะต้องโฟกัสกับการกลับมาอยู่ในทีมไม่เสียเวลาตัดสินใจผิดพลาดอย่างแน่นอนเวลาของเกรย์ในเยอรมนีนั้นเริ่มต้นได้ดีโดยมีเป้าหมายและก็อีกสองแอสซิสต์ในสามเกมแรกของเขาดูเหมือนว่าจะแสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจของเขาที่จะย้ายไปเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมากกว่าที่จะเป็นแฟนฟุตบอลภารกิจที่ไม่ระบุชื่อในครั้งนี้นะ แต่นอกสนามการต่อสู้ครั้งแรกของเขาเนี่ยช่วยให้เขาตระหนักมาว่าเขาเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เขารู้จัก มันเป็นการย้ายไปที่เยอรมนีเป็นเรื่องของยากนะในตอนแรก คุณรู้สึกเสียใจสำหรับตนเองในบางครั้งและสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันทำให้มันยากขึ้นแต่ผมเอาตัวเองออกจากเขตที่สบายของผมแล้วและต้องเติบโตเต็มที่หลังจากนั้นไม่นานแฟนของผมเองก็จะออกมาและก็เริ่มปรับตัวให้กับเข้ากับวัฒนธรรมและชีวิตชาวเยอรมัน ด้วยความหวังที่จะจุดไฟในอาชีพการค้าแข่งของเขาอีกครั้งที่กูดิสันพาร์คสเตเดียมและก็เติมเต็มศักยภาพที่แสดงให้เห็นในช่วงแรกของเขาที่เบอร์มิงแฮมเกรย์คนนี้ก็ได้กล่าวว่าเขาได้เรียนรู้ที่จะเพิกเฉยต่อการพิจารณาทางออนไลน์ที่เข้ามาหาเขาเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะค้นหาความคิดเห็นเชิงลบในช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่ The Fox ซึ่งผู้เล่นอายุน้อยทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับการโฆษณาคุณเริ่มรับรู้ถึงศักยภาพของคุณและวิธีที่คุณหรือว่าผู้คนมองคุณ แต่นาทีที่มีผู้เล่นเริ่มตั้งคำถามกับตนเองผมคิดว่าผมคนนี้เหรอผมจริงเหรอผมทำให้คนผิดหวังหรือเปล่านะเมื่อคุณเติบโตขึ้นคุณจะเข้าใจว่ามันไม่สำคัญคุณต้องสนุกกับเกมเพื่อจะให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากตัวคุณเองผมมองหาคำชมและความคิดเห็นเชิงลบผมจะปล่อยมันในสิ่งเชิงลบไปที่ส่งผลกระทบต่อผมเป็นอันมากมายเลยนะ แต่มันก็เปลืองพลังงานทางจิตใจใช่ไหมผมต้องทำในสิ่งที่ผู้จัดการทีมและทีมของผมต้องการจากผมจากนั้นในสุดท้ายแล้วผมก็ทำในสิ่งนี้เพื่อตนเองและครอบครัวของผมบางครั้งผมคิดว่าผมเนี่ยรู้สึกอย่างไรหากผมไม่สามารถบรรลุสิ่งที่ผมรู้และก็ทำได้ นั่นทำให้ผมกลัวและผมรู้ว่าเมื่อจบอาชีพการงานแล้วผมจะไม่สามารถพอใจ และกดดันตนเอง และผมรู้ว่าความสามารถของตนเอง คุณต้องทำให้ฟุตบอลนั้นง่ายขึ้น ไม่ใช่ทำให้มันซับซ้อน ผมมีแนวทางที่จะออกไปเล่นนะ และมันเป็นสิ่งที่ผมทำตั้งแต่อายุ สี่ ขวบแล้ว ตอนนี้ก็ ยี่สิบ ปีต่อมา มันแตกต่างกันอย่างไร ผมอยู่ในลีกดีที่สุดในโลก และค่อนข้างจะแน่ใจมาว่า นั่นเป็นคำชม ความสามารถของผมณเวลานี้ และคลิปข่าวเลสเตอร์ก็จบแล้วเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยนะครับ